สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้ครับผมจะมาคุยกับท่านผู้ว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับว่าท่านมีโครงการอะไรดีๆนะครับที่จะช่วยลดอุบัติเหตุในขณะเดียวกันนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ท่านผู้ว่ามีหลายโครงการเลยทีเดียวนะครับที่จะทำให้ประชาชนนั้นกลับบ้านหรือใช้ทางพิเศษได้อย่างปลอดภัยครับสำคัญที่สุดนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ท่านผู้ว่าภาคภูมิใจมากครับบอกว่าที่ผ่านมาลดอุบัติเหตุเป็นศูนย์นะครับปีนี้ท่านคาดหวังอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราคุยกับท่านผู้ว่าเลยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ว่าครับแหมจริงๆแล้วตัวเลขที่ท่านบอกว่าโอ้โหนี่สองสามปีที่ผ่านมานั้นเราสามารถทำให้ได้เป็นศูนย์ท่านทำยังไงอ่ะเป็นศูนย์ได้ไงครับ
ครับจริงๆต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ว่าการทางพิเศษประเทศไทยนั้นมีนโยบายมุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านชำระค่าผ่านทางพิเศษขึ้นบนทางพิเศษแล้ว
ครับ
ท่านจะได้รับความสะดวกสบายและที่สำคัญต้องปลอดภัยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องความเร็วต่างๆบนทางพิเศษต้องเรียนท่านผู้ผู้ชมนะครับแล้วก็พี่น้องผู้ใช้ทางพิเศษทุกท่านว่าต้องระมัดระวังครับ
ครับ ครับ
ทุกจุดบนทางพิเศษเรามีการจับความเร็ว
คือพูดง่ายๆถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยนะเสียเงินแล้วในเมื่อเสียเงินแล้วท่านเนี่ยต้องเดินทางอย่างปลอดภัยด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเสียเงินปุ๊บท่านไปเจ็บ
ครับ
พูดง่ายร้ายที่สุดคือไปตาย
ใช่ครับ
ตรงนี้เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างนี้นะ
คงไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการทางพิเศษนะครับเราต้องการให้ท่านเดินทางถึงจุดหมาย
ครับ ครับ
ตามเวลาที่ท่านต้องการ
ครับ
แล้วก็ด้วยความปลอดภัยตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับเป็นนโยบายที่เจ้าหน้าที่นะครับของการทางพิเศษนั้นจะต้องยึดถือปฏิบัติรวมทั้งเราได้ประสานทางเจ้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อดูแลในเรื่องของความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชน
คือไม่ใช่มีแต่เฉพาะเจ้าที่การทางมีตำรวจมีหน่วยงานอื่นๆมาร่วมกัน
ใช่ครับ ตำรวจด้วยครับ ที่ประสานกันทุกหน่วยนะครับ
ครับผมท่านผู้ว่าครับโครงการพิเศษอย่างที่สำหรับปีนี้ครับท่านมีโครงการพิเศษอะไรบ้างครับ
ในส่วนของการดูแลพี่น้องประชาชนผู้ใช้ทางพิเศษนะครับการทางพิเศษในขณะนี้กำลัง
ครับ
เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการ ระมัดระวังป้องกันไม่ให้ผู้ใช้ทางเนี่ยขับรถด้วยความเร็ว
ครับ
นะครับความเร็วบนทางพิเศษนั้นถึงแม้เมื่อท่านขึ้นไปแล้วถนนโล่งท่านวิ่งได้ความเร็วได้แต่ว่าความปลอดภัยของคนที่จะใช้ร่วมกับท่าน
ครับ
นะครับตัวของท่านเองด้วยเพราะนั้นก็อยากจะฝากว่าท่านขับในความเร็วที่พอดีนะครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเวลาที่เกิดเหตุได้
อืม อืม ครับ
เพราะนั้นเราจะติด กล้องนะครับในเรื่องของการจับความเร็วโดยอัตโนมัตินะครับต่อไปนี้ท่านจะไม่เห็นเจ้าหน้าที่ของผมแล้วนะครับ
อ่า คือที่คือพูดง่ายๆ
นะจะใช้เครื่องอัตโนมัติเลย
ที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ว่ามีคนเนี่ยเนาะ
มีคนคอยไปนั่นครับ
คอยคอยเขาเรียกอะไรคอยจับความเร็วนะ
ครับ
มีขาตั้งกล้องมีอะไรอย่างดี
อย่างนั้นตอนนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกแล้วครับเพราะว่าท่าน
ครับ
ว่าท่านก็รู้พอเห็นเจ้าหน้าที่ท่านก็ชะลอ
ชะลอความเร็ว
ว่ามีการส่งสัญญาณกันกับผู้ใช้ทาง
อืม ครับ
ต่อไปนี้ท่านไม่เห็นแล้วครับ เพราะฉะนั้นจุดไหนเราก็จะไม่บอกนะครับ
ครับ
วันนี้เรามี อาร์ เอฟไอดี
แต่เดิมเลยสำหรับสำหรับไอ้ตัวกล้องที่จะจับความเร็วเนี่ยที่มีเจ้าที่อยู่นะครับแต่เดิมเราใช้กี่ชุดใช้ยังไงครับการปฏิบัติงานที่ผ่านมา
ครับ เออเรามีอยู่นะครับประมาณนะฮะทุกเอ่อประมาณเอ่อทุกสายทาง
ครับ
มีทั้งหมดประมาณหกจุด
ที่ผ่านมานี่คือประมาณหกจุด
นะครับ หกจุดครับ
คือคนเนี่ยนะคอยจับความเร็วใครขับมาเร็วปุ๊บเนี่ยเรามีประมาณหกจุดต่อวัน
ใช่ครับ ครับ ต่อวันนะ
แล้วก็
จะจับตลอด
แต่ละทุกเส้นทาง
ทุกเส้นทาง
ที่ผ่านมาจับได้เยอะขนาดไหนฮะ
เอ่อจริงก็จับได้เยอะนะครับ
ครับ
นะครับเอ่อส่วนหนึ่งของการลดอุบัติเหตุก็คือการ ตรวจความเร็วนี่แหละครับช่วยให้ทางพิเศษได้ลดจำนวนนี้ลงไป
ครับ ดูเหมือนว่าท่านผู้ว่ามีตัวเลขพิเศษด้วยใช่ไหมฮะตัวเลขสำหรับคนที่ขับรถเร็วนะ
ครับ เอ่อเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากครับเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่า
ครับ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับบนทางพิเศษนะครับหรือหลายๆเส้นทางก็ตามนะครับ
ครับ
จะเป็นต้นเหตุมาจากความเร็ว
การขับรถเร็ว
นะครับพี่น้องที่ขับรถเร็วนี่นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ครับคือนี่
เหตุอื่นมีน้อยครับ
นี่ง่ายๆเลยนะดูจากกากบาทตรงนี้เนี่ย
ครับ ขับรถเร็วเกินเกินกำหนดครับ
ครับอืม
นะครับก็จะทำให้กากบาทนี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
อันนี้คือช่องมีมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างครับท่าน
ครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ
ครับ
ขัดข้องยางแตกนะครับเอ่อเปลี่ยนช่องทางโดยกระทันหันนะครับประมาทพวกนี้น้อยฮะจริงๆแล้วน้อย
อืม เมื่อเปรียบเทียบกับความเร็ว
นะครับขับรถช้าความเร็วนี่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้มากนะครับและทำให้เสียชีวิตด้วย
อืมครับแล้วก็ รองจากความเร็วดูเหมือนว่าจะเป็นยางระเบิดใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ ใช่ครับยางระเบิดครับ
อืมยางระเบิด
ยางก็เป็นส่วนสำคัญวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณก็ให้ความสำคัญในเรื่องของยาง
ครับ อืม
ท่านมอบนโยบายบอกว่าการทางพิเศษลองไปดูซิว่า ยางรถยนต์ที่จำหน่ายเป็นยางเปอร์เซ็นต์
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนทราบหรือเปล่าว่าความปลอดภัยมีขนาดไหน
อืม
เพราะท่านมองว่าตัวนี้เนี่ยท่านเห็นว่ายางเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณภาพ
อืม
อาจจะทำให้คุณภาพไม่ได้ ตามมาตรฐานที่กำหนด
ไม่ใช่
ด้วยที่ขายราคาถูก
ครับ
นะครับ ยางอัดดอกอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
เพราะตรงนี้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ทางวิชาการต้องไปดู
ครับ
นะครับว่าจริงๆแล้วส่วนนี้เป็นตัวสำคัญหรือเปล่าถ้าขับขับไปแล้วเนี่ยความร้อนมันเกิดขึ้นนะครับมันก็เกิดการระเบิด
ครับ
ตัวนี้เนี่ยคุณภาพยางเป็นอย่างไร
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าให้ไปดู
ครับ
พอไปดูเสร็จปุ๊บมีโครงการอะไรต่อไหมฮะ
เออก็คงจะต้องมีโครงการในเรื่องของอ่าการที่เราจะจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ในการที่จะให้คำแนะนำ
ครับ
ในการขับขี่รถบนทางพิเศษ
พูดง่ายถ้าเกิดเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่าเจอยางเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้คุณภาพหรือยาง
ใช่ครับ เราจะมีข้อสังเกตเราจะมีข้อแนะนำไปว่ายางนี้ท่านต้องระมัดระวังนะ
ครับ
เป็นอย่างนี้เราจะมีการตรวจสอบให้
อืม
อนาคตข้างหน้านะครับ
แต่เป็นไปได้ไหมที่จะท่านรัฐมนตรีไม่ทราบจะ
ครับ
ห้ามขายยางเปอร์เซ็นต์เพราะเพื่อความปลอดภัยสำหรับประชาชน
เอ่อเอ่อ จริงๆแล้วก็คงจะต้องแจ้งไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับว่าความปลอดภัยไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นเพราะยาง อันนี้ก็จะได้ช่วยกันพี่น้องจะได้เข้าใจ
อืม อันนี้คือเอาตัวเลขจากตรงนี้มาเป็นบรรทัดฐานก็ได้นะฮะ
จะรู้จริง ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะ ตัวยางรถยนต์ด้วย
ครับอ่ะเราย้อนมาในส่วนของความเร็วนิดนึงท่านผู้ว่ามีโครงการพิเศษที่จะจัดการกับคนที่ขับเร็วแน่หลังจากที่ท่านบอกว่ามีเจ้าที่ยืนยืนอยู่ตั้งแต่นี้ไปท่านจะไม่เจอแล้ว
นะครับ ครับ
ท่านมีโครงการอะไรเด็ดๆที่จะมาบอกว่าคุณไม่เจอเจ้าที่แต่ว่าเราก็จับผิดคุณได้
เอ่อตอนนี้นะครับที่ดำเนินการในขณะนี้ก็เป็นโครงการของ อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับของกรมการขนส่งทางบก
ครับ อืม
ซึ่งร่วมกับการทางพิเศษนะครับ ที่ทำในเรื่องของทางด่วน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ทางกรมการขนส่งทางบกก็ได้ติดตั้งนะครับอุปกรณ์ดังกล่าวนี้บนทางพิเศษนะครับ
ครับ อืม
ในหลายสายทางด้วยกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องขับรถขึ้นทางด่วนแล้ว ตอนนี้ท่านต้องระวังนะครับความเร็วเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจเช็คได้
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าเกินกำหนดเราก็จะส่งไปให้ทำการปรับนะครับตามกฎหมาย
ครับระบบอาร์เอฟ ไอ ดี พูดง่ายๆลักษณะของการทำงานคือว่าถ้าเกิดเราไม่มีเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณขับไปถึงพิกัดตรงที่เราวางจุดเอาไว้เนี่ยนะฮะถ้าคุณขับผิดปุ๊บเนี่ยเครื่องเนี่ยจะฟ้องมาในระบบคอมพิวเตอร์ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับก็จะจะทำให้
แล้ว
ในสิ่งที่เราตั้งกำหนดไว้เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นกำหนดความเร็วที่เป็นไปตามกฎหมาย
อืม
นะครับโดยเฉพาะนะครับมุ่งเน้นโดยเฉพาะรถสาธารณะที่เป็นรถโดยสาร
ครับ อืม
รถตู้บริการที่รถตู้นั่งปัจจุบันที่มีเยอะๆนะครับ
อืมอืม
สิ่งเหล่านี้ชีวิตของผู้โดยสารข้างในมีจำนวนมาก
อืม
นะครับเพราะนั้นทางกรมการขนส่งทางบกก็ดีการทางพิเศษก็ดีก็ให้ความสำคัญกับกับรถประเภทนี้มาก
ทั้งหมดมีสิบสองจุดหรือเปล่าฮะ
ครับใช่ครับมีประมาณสิบสองจุดครับ
ที่ทั้งหมดเนี่ย แล้วในส่วนของการทางพิเศษเองมีอุปกรณ์นอกจาก อาร์ เอฟ ไอ ดี ไหมในส่วนของการติดตั้ง
เรา กำลังจะ นำกล้องจับความเร็วนะครับแบบอัตโนมัติ
ครับ ที่ไม่มีเจ้าหน้าที่
ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่เลยครับเราจะติดตั้งไว้บนทางพิเศษนะครับเราใช้เครื่องนะครับที่เป็นระบบ
อ่า อืม
อัตโนมัติ
ครับ
ในการจับความเร็วของรถ
ครับ
นะครับขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
อืม
อีกไม่นานก็คงจะจะใช้ในส่วนนี้ได้
ตรงนี้สามารถที่จะบังคับใช้แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องนี่
ครับปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องเสียชีวิตตรงนี้ได้ครับ
อุบัติเหตุที่เกิดจากความเร็วเนี่ยนะฮะ
ครับ
เยอะๆเลยนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็จริงๆแล้วลักษณะของคนที่ขับรถเร็วนะครับท่านว่าลองฝากถึงเขาหน่อยดีครับว่า ทำไงดี
อืมต้องต้องเอ่อด้วยความเป็นห่วงนะครับ เอ่อจากการทางพิเศษประเทศไทยนะครับ
ครับ
เอ่อพี่น้องที่ขับรถด้วยความเร็วนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะบนทางด่วนนะครับหรือเป็นทางข้างล่างพื้นล่างก็ตามนะครับ
ครับ
ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการที่จะวิ่งรถด้วยความเร็ว
ครับ
เนื่องจากว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ทุกวินาทีนะครับเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองครับ
อืม ครับ
ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นบนทางพิเศษเรามีเครื่องหมายสัญญาณต่างๆมากมายนะครับอยากจะให้พี่น้อง
อืม
ผู้ใช้รถได้ปฏิบัติตามกฎจราจร
อืม
นะครับอยู่ในกฎเกณฑ์กฎกติกาที่กำหนดไว้ความเร็วต้องไม่เกินนะครับแปดสิบนะครับเต็มที่ไม่เกินร้อย
อืม ครับ
นะครับถ้ามากกว่านั้นแล้วเนี่ยเวลาเกิดเหตุแล้วท่านไม่สามารถควบคุมรถได้
อืม
นะครับก็จะทำให้เกิดการเสียสูญเสียได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากฝากนัก
ครับ
ผู้ขับขี่ทั้งหลายนะครับว่าเห็นทางสะดวกแล้วท่านต้องระมัดระวังนะครับ
อืม
ท่านจะวิ่งตามใจไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีทางร่วมทางแยกนะครับบางจังหวะที่
ครับ
มันเกิดขึ้นโดยเสี้ยววินาทีอย่างผมเรียนนะครับนี่ก็ด้วยความเป็นห่วงก็อยากจะให้เตือนให้อย่าประมาทในการขับรถแล้วก็อย่าใช้ความเร็ว
ครับ ครับ ท่านผู้ชมอาจจะมีความรู้สึกโอ้แหมซื้อรถเบนซ์มาใหม่ๆรถยี่ห้อดีๆหรูๆมาใหม่ๆขอเหยียบบนทางด่วนหน่อยเถอะท่านคิดไงฮะ
คือจริงๆแล้วนะครับถึงแม้ว่าทางด่วนจะ โล่งนะครับ
ครับ
ท่านก็สามารถวิ่งความเร็วได้รถท่านที่ซื้อมาแพง
อืม
แต่ก็เรียนนะครับว่าบางครั้งเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยความประมาทนะครับแล้วเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ความแพงความหรูท่านไม่ไม่เลือก
สิ่งเหล่านี้ท่านไม่สามารถแก้ตัวได้เลย นะครับท่านได้ครั้งเดียวท่านไม่แก้ตัวไม่ได้เลยนะครับ
ไม่สามารถจะพอขับรถชนตูมปุ๊บตกทางด่วนหรือว่าเสียชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ท่านไม่สามารถจะรีเพย์ย้อนมาขับได้อีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับขับไม่ได้ครับ
ตรงนี้สำคัญมากเลยนะท่านนะ
ใช่ครับ แล้วก็ทางวิเศษเนี่ยนะครับถ้าวิ่งด้วยความเร็วที่เกินกำหนดที่ที่กำหนดไว้สำหรับทางด่วนแล้วเนี่ย
ครับ
เวลาท่านเกิดเหตุอะไรขึ้นมันก็จะหล่นไปข้างล่าง
ครับ
สร้างยังไงก็ไม่อยู่หรอกครับเพราะความเร็วของท่านไปไปด้วยความเร็วสูง
ครับ
มันกันไม่อยู่
ท่านบอกหน่อยครับว่าความเร็วจริงๆบนทางด่วนนั้นขับได้เท่าไหร่
อันนี้ปลอดภัย ขับได้ไม่เกิน
หนึ่งร้อยประมาณ
หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยนะครับหย่อนหย่อนมาถึงประมาณหนึ่งร้อยสิบ
อืม อืม
นะครับ
อืม
แต่ว่าก็อยู่ผมว่าแปดสิบถึงร้อยหนึ่งท่านก็เต็มที่แล้วล่ะครับ
ครับเอาขนาดนี้ดีกว่านะฮะ
นะครับ ครับอย่าให้มากกว่านั้นเลยครับเป็นห่วงครับ
ครับท่านฮะช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับท่านเตรียมอะไรไว้ให้กับประชาชนกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยไหมฮะ
ครับเอ่อเป็น ปกติของการทางพิเศษประเทศไทยนะครับว่าหน้าเทศกาลว่าเป็นปีใหม่สงกรานต์นะครับเราก็จะมีจุดบริการให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
จุดบริการดังกล่าวนี้นะครับการทางพิเศษได้จัดโดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับมีทั้งหมดประมาณหกจุดด้วยกัน
ครับที่ไหนบ้างครับท่าน
นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับก็คือบริเวณด่านประชาชื่นขาออกนะครับ
อืม
ขาออกที่ด่านใหญ่นะท่านจะสังเกตว่าด่านประชาชื่นแล้วก็บางนา
ครับ ด่านประชื่นคือด่านที่ตรงกลางที่เก็บเงิน
ใช่ครับ
นิดนึงเนี่ยนะฮะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ด่านบางนากมหกฮะบูรพาวิถีนะครับ
อืม ครับ
บางแก้วบางแก้วก็คือบางพลีสุขสวัสดิ์
ใกล้ๆ
นะครับ
อืม
ใกล้ๆบางนาตราดนะครับ
ครับ
จุดที่ต่อไปก็คือบริเวณที่ด่านบางปะอินขาออก
อืม
นะครับเวลาท่านจะออกไปเนี่ยก่อนจะออกท่านแวะจุดบริการของเราได้
ครับ
นะครับและจุดอีกจุดต่อไปก็คือที่บางปะอินขาเข้าทั้งเข้าและออกแล้วก็จตุโชตินะครับปลายทางฉลองรัฐ
อืม ครับ
แต่ละจุดที่การทางพิเศษวางไว้นี่ก็จะมีการให้บริการน้ำดื่มมีกาแฟมีผ้าเย็น
อืม ครับ ครับ
นะครับมีห้องน้ำห้องสุขาท่านเข้าใช้บริการได้
อืม
และที่สำคัญครับ ท่านจะแวะที่นั่นแล้วท่านจะตรวจเช็ค
อืม
เครื่องยนต์เบื้องต้นได้
ครับ
ท่านไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ น้ำมันเครื่องเป็นยังไงนะฮะมันมีปัญหาเรื่องของระบบหรือเปล่า
อืม ครับ
ยางท่านเป็นยังไงลมยางแน่นไหมครบไหมได้มาตรฐานไหมท่านแวะฮะ
อืม ครับ
เราจะมีเจ้าหน้าที่จัดการจราจร
อืม
กู้ภัยนะครับของการทางพิเศษคอยให้บริการที่สำคัญฟรีนะครับ
ครับ
ท่านใช้บริการได้ฟรีเลยนะทุกอย่างนี้ฟรีหมดนะครับ
ฟรีเลยนะหกจุด ครับ
นะครับ
ท่านผู้ว่าในส่วนของ รถตู้ที่ใช้ความเร็วนะฮะ แล้วก็พอเวลาสมมตินะครับ
ครับ
ไปต่างจังหวัด ออกไปเนี่ยคงไม่มีปัญหาแต่เวลาเข้ามาเนี่ยบางทีเนี่ยโอ้โหเจอรถติดบ้างไม่ติดบ้างแต่พอขึ้นทางด่วนปุ๊บใช้ความเร็วเต็มที่เลยตรงนี้ท่านเตือนไงดีฮะ
ครับ โอ้อันนี้ต้องระวังครับ
อืม
ออพอท่านบอกว่าข้างล่างมันติดมาก
อืม
พอท่านขึ้นทางด่วนมาท่านใส่เลย
โอ้
ตัวนี้อันตรายครับเพราะ
คนจะมีความรู้สึกนี้เยอะนะครับท่าน
ครับก็ก็เหมือนกับผ่อนคลายฮะเหมือนกับกดดันมาเยอะ
ครับ อืม
พอเห็นทางโล่งๆก็วิ่ง
อืม
ตัวนี้ ที่สำคัญคือเรื่องความปลอดภัย
ครับ
นะครับเมื่อท่านวิ่งด้วยความเร็วแล้วเนี่ยผู้โดยสารเต็มรถเนี่ยการควบคุมรถค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับชีวิตไม่ใช่ท่านคนขับคนเดียว
อืม อืม
ผู้โดยสารอีก สิบยี่สิบ คน
ครับ
ที่จะต้องอาศัยท่านไป
อืม
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยสูญเสียกันทั้งนั้น
ครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ ต้องไปด้วยความระมัดระวังครับก็ยังเป็นห่วงอยู่
ครับ การเตรียมพร้อมสำหรับเทศกาลสงกรานต์เจ้าที่ของท่านนะครับมีการจัดเวรยังไงหรือว่าให้หยุดให้ลายังไงบ้างครับ
ของ พนักงานนะครับของการทางพิเศษประเทศไทยนั้นให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกส่วนตรงนี้ต้องระดมกัน
อืม
ทุกสายทางเรามีทางด่วนทั้งหมดนะครับประมาณสองร้อยกิโลนะครับ
อืม
นั้นสองร้อยกิโลนี้เจ้าหน้าที่เราจะอยู่ในประจำทุกสายทาง
ครับ
นะครับถ้าท่านมีเหตุขัดข้องอะไรท่านเจอเจ้าหน้าที่ท่านเรียกใช้บริการได้หรือท่านไม่เจอท่านยกหูโทรศัพท์นะครับที่เป็นฉุกเฉินอยู่บนทางด่วน
อืม ครับ
หรือที่สำคัญที่สุดคือท่านเสียแล้วท่านอยู่เฉยๆอย่าลงจากรถนะครับ ข้อระมัดระวังอย่างหนึ่งที่เกิดเหตุบนทางทางด่วนเรามากก็คือท่านจอดรถแล้วรถท่านมีเหตุข้องท่านลงมา
อืม
ท่านลงมาจากรถเนี่ยท่านไม่ไม่ได้ระมัดระวัง
อืม
รถวิ่งด้วยความเร็ว
อืม
นะครับมองไม่เห็นก็ชนเอา
อืม
เสียชีวิตเยอะครับ
การจอดรถท่านแนะนำไงดีฮะ
การจอดนี่ท่านจอดในช่องเลนซ้ายสุดนะครับที่เลนฉุกเฉิน
ครับ อืม
และที่สำคัญท่านเปิดไฟกระพริบให้สัญญาณไว้นะครับในช่วงที่เจ้าที่กำลังเดินทางมา
อืม
ที่ดีที่สุดไม่อยากให้ท่านลงไปเลยคือท่านอยู่ในรถครับ
ครับ
ท่านบางท่านบอกว่าอยู่ในรถแล้วเจ้าหน้าที่จะรู้ได้ยังไง
อืม
ไม่ต้องฮะเดี๋ยวสักพักเขาจะมาเขามีเรามี ซี ซี ที วี จับอยู่ ทุกจุดบนทางด่วนนะครับ
อืม
บางท่านสงสัยว่าทำไมผมยังไม่ลงไปที่ตู้เลยทำไมเจ้าที่มา